ไปเตะบอลกันไป
ได้เป็น แม่
โอเคขอบคุณค่ะ สควอตค่ะลิยามันสควอตกับแม่โอเค อย่างนี้โอเคอย่างนี้เอาลงมาค่ะเอาลงมาค่ะแบบนี้ค่ะโอเค แบบนี้ค่ะโอเค วันนี้วันนี้มีเพื่อนทำค่ะ ไม่เกาเอ่อ ออกเงียบๆนะคะไม่ได้เปิดเพลงนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลดต้นขากันนะคะสองท่าสามเซตเหมือนเดิมนะคะท่าเดิมๆนะคะ ไปค่ะ
Geef mij een knuffel.
ไปค่ะท่าที่หนึ่งนะคะ ไปค่ะ
Ik ben dol op zingen.
ยี่สิบครั้งค่ะ
Hoi, mijn naam dat is Luna. Ik verkleed me graag als schaapje.
พูด
Ik wil glaasjes geven, oh ja, knuffel mij maar.
ไปเร็ว
En uit mijn mooie vacht.
ตัวไปเร็ว
<laughs> Ik ben dol op muziek.
โอ้ย
โอเคค่ะเปลี่ยนท่านะคะ อาขานะคะ ย่อขึ้นนะคะย่อขึ้นสิบห้าครั้งค่ะข้างละสิบห้า
ยังไม่ไปเร็ว
กระปุดแล้วค่ะ
ตัวไปไปเต ป๊าป๊าแบ
Wauw, wat een prachtige muziek.
ป๊าป๊า แบ ป๊าป๊าแบ
มันกระปุดแล้ว
ป๊าป๊าแบ ดู
Ik ben dol op knuffelen.
เด
เดี๋ยว
<laughs>
ป๊าป๊าแบ เต็มไป
อีกข้างหนึ่งนะคะ
บุมบุม
น้องก็นอนพี่ก็เล่นค่ะก็จะประมาณนี้นะ
ได้ ได้ได้ ได้
โอเคค่ะ สองท่าสามเซตนะคะ ท่าเดิมๆของแม่กาวแหละค่ะทำวนไปค่ะ ไปค่ะ ต่อกันเลยนะคะ อาขากว้างนะคะยี่สิบครั้งค่ะไปค่ะ
How? Mama. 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 Mama.
ไม่ได้เปิดเพลงนะคะ เอาเสียงจังหวะจากน้องลียาแล้วกันนะ ไปค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ ข้างละสิบห้านะคะ เป็นข้างค่ะ สองท่าทำวนไปนะคะแม่เกาเป็นแม่บ้านอยากออกกำลังกายนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะเนาะ